เดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถชานเมืองที่ สามสี่สอง นะครับ ชุมทางแก่งคอยไปทางกรุงเทพหัวลำโพงครับที่กำลังจะเข้า จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเชียงรากนะครับวันนี้ได้อัสตอมครับ สี่หนึ่งสามหก ทางขบวนนะครับ เดี๋ยวแอดขอตัวขึ้นรถก่อนนะครับ ตอนนี้ทางสถานีนะครับให้สัญญาณปล่อยขบวนรถชานเมืองที่ สามสี่สองนะครับออกจากสถานีเชียงรากแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ